ตอนที่ตัดสินใจทำนะคะ ก็คืออยู่ใน Facebook เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งก็คือดูไลฟ์ทุกวัน พอหลังจากดูทุกวันเนี่ยก็ตัดสินใจเข้ามา consult กับคุณหมอค่ะ พอเข้ามา consult ปุ๊บก็เลยตัดสินใจทำวันนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไป consult ที่อื่นด้วยเพราะว่ามั่นใจที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมีนนะคะ ตอนนี้อายุ 27 ปีค่ะ ที่เลือกมาเสริมหน้าอกนะคะ เพราะว่าอยากใส่เสื้อผ้าให้ดูสวยขึ้นค่ะ คือก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ทำเวลาใส่อะมันก็ยังดูแบบไม่มีทรวดทรง พอมาทำเนี่ย พอใส่ปุ๊บอะมันก็เลยดูแบบว่าเต็มมากขึ้น แล้วก็ใส่เสื้อผ้าดูแบบสวยมากขึ้นค่ะเหตุผลที่เลือกมาเสริมที่ The SiB Clinic กับอาจารย์หมอดารินนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เลยคิดว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องเข้าใจว่าแบบสรีระของผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราอยากมีความต้องการแบบไหน แล้วก็อาจารย์เนี่ยมีเทคนิคที่แบบธรรมชาติที่เป็น Barbie Breast ค่ะ ก็เลยเลือกไว้ใจที่จะมาทำที่นี่ค่ะ ผลตอบรับรอบข้างนะคะ จากเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็บอกว่าทรงธรรมชาติมากแบบสวย แล้วก็ดูพอดีกับตัวค่ะ ก็อยากฝากถึงผู้หญิงที่อยากมาทำที่ The SiB Clinic นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยประสบการณ์ก็คือดูที่ Facebook Page ค่ะ ดูไลฟ์ของอาจารย์เนี่ยซึ่งมีความเรียว มีความแบบว่าให้เห็นเลยว่าแบบก่อนทำเป็นยังไง 7 วันเป็นยังไง 14 วันเป็นยังไง เราสามารถ follow ได้ตามใน Facebook Page เลยค่ะ